น้องคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยค่ะ มาเจาะเลือดนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เจาะเลือด ที่เมืองยายไหมจะมีที่เจาะเลือดสองที่นะคะ
Bonjour madame. Exactement.
เสียเลือดแล้วเราก็ต้องมารับประทานอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ ปัง โอ้เยอะมาก
Non.
นี่น่าอร่อย สแลบงอะตาตบปมะ
Ouais, elles viendront, je les ai vues, elles viendront. Voilà. Le gars des gros ou long? Euh, long, long.
พิซซ่า น่าทานมากพี่น้องคะสดๆใหม่ๆเลยนะคะพี่น้องคะทำอยู่ด้านหลังนู้นค่ะพ่อครัวเต็มเลย มันก็เป็นของหวาน พิซซ่า นี่ซื้อขนมไปฝากยีลานะคะ ขนมไส้ช็อกโกแลต ไม่ใช่ถุงนี้ ก็ อืมนุ่มๆร้อนๆเลยค่ะ แบ่งให้มันถึงครึ่งหนึ่ง ช่วงนี้กำลังลดแป้งค่ะพี่น้องคะ ถ้าไม่ไปเจาะเลือด ยายไหมก็ไม่สั่งทานนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น อิ่มท้องแล้วนะคะ ก็ชวนให้บุญเถิงมาเก็บลูกพรุนค่ะอยู่ตรงนี้เองนะคะ ตำตำ ตำตำ อึ๊บอุ้ยไก่สุกแล้วต้นนี้ไหม เหลืองแล้วพี่น้องจ๋า เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ไอ้บุญเถิง นู่นค่ะ ไอ้บุญเถิงไปเปลี่ยนที่จอดรถนะคะ อืม ไก่สุกแล้วพี่น้องจ๋า อืม เพราะว่ายายไหมจะเน้นลูกดิบค่ะ แต่ว่าอร่อยนะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่าออกไปทางเปรี้ยวมากกว่าว้าสูงสูงไหมพี่น้องปองไปขึ้นดอกค่ะ นี่สูงสูง ดกคักดกแน่เอาไอ้เนี่ยค่ะเอาบันไดมาขึ้นนะคะ
Il fait chaud comme ça, euh, c'est agréable.
ไอ้บุญ เถิง บอกว่าบรรยากาศดีมากบรรยากาศ
Il fait bon là.
ดี
Moi j'aime bien le, le printemps et printemps-été là.
เบียนตุลาเมป่ะปะ
Ouais, mais c'est vrai que la Thaïlande me manque beaucoup. J'adore la Thaïlande, moi.
ไอ้บุญเถิ ง
Cette année, je ne vais pas y aller.
ไอ้บุญเถิงพอเจอบรรยากาศแบบนี้คิดถึงเมืองไทยค่ะ
Peut-être l'année prochaine, mais cette année, ça va me manquer la Thaïlande. J'aime beaucoup.
ไอ้บุญเถิงบอกว่าปีหน้าจะไปเที่ยวเมืองไทยปีนี้ไปเที่ยวทะเลฝรั่งเศสก่อนค่ะ มีอย่างคือแดงครึ่งครึ่ง แดงอยู่ด้านบน ด้านล่าง ด้านล่างก็มีแต่อยู่ฝั่งในอยู่ฝั่งในในค่ะพี่น้องคะ ต้นนี้ไหม ต้นตำตำ ตำตำตรงเนี้ยยังไม่สังเกตว่ามีคนมาเก็บแล้วค่ะตำตำตรงเนี้ยตัวกุเตโอเนาะ อา ซิด
Non, je garde ça reste le goût, le goût du café. <laughs>
ไอ้บุญเทิมบอกคุณชิมเถอะ อืม ดูต้นนี้ดกมาก ชุชุวะอุปะ
Oui.
พี่น้องคะดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ดกมาก แล้วลูกเขาจะออกเรียวๆด้วยนะคะ ต้นนี้ ต้นเขาจะออกเรียวๆท่าทางอร่อยเนี่ย ชิมก่อน อืม กำลังพอตำ สม กำลังพอตำ จริงๆไม่อยากเก็บตรงนี้เลยค่ะ สวย เก็บตรงนี้ดีกว่า ลูกพรุนพันเนี้ย เนี่ย พันยาวๆแบบนี้ค่ะ เม็ดเล็ก เนื้อเยอะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องจ๋า สุกน่าจะสวยมากเลยนะ เนี่ยไม่เก็บไปตำก่อน เนี่ย ลูกเขาจะออกยาวๆ เนี่ยพี่น้องคะ ยาวๆเรียวๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
Attention, il y a un vélo qui arrive derrière toi.
ตำอร่อย
Ouais.
อะไรประมาณนี้ ต้นนี้ดก ดกมากมายมหาศาล เก็บต้นละเล็กต้นละน้อยนะคะ เอาไปพอตำพอ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้เขาสุกพี่น้องคะฮะปะปะ แผนกถือตะกร้า เอาไปตำแบบครั้งนี้จะ ทานกับแจ่วพริกผงค่ะ ถ้าทางจะอร่อยจะเอาไปทุบก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วไม่ได้ทุบ ครั้งที่แล้วทานเป็นลูกเลย อืม อ่ะต้นนี้พอแล้วค่ะ ต้นนี้พอแล้ว เดี๋ยวไปต้นข้างหน้าต่อ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะปะปะ อืม อ่ะนี่ขึ้นเหลืองแล้ว นี่ออก อุ้ยเขาสีสวยมากเลยพี่น้องคะ มิลาเบลเหรอปะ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 
Mirabelle, oui, c'était
มิลาเบลพันมิลาเบลหรือ เปล่าเนี่ย
c'est le pruneau. C'est le, le pruneau Mirabelle.
อืม มีอย่างเนี่ย ก็ดกคักดกแน่แท้ น้องจ๋า ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ต้นลูกเล็ก ต้นนี้ มีอะไรอยู่ที่พื้นไหม ปะตุ๊กตุ๊กแล้วปะเต้อีสงละ วีเอาปะเต้ละ
Oui.
ต้นนี้ก็ดก ไม่เดินผ่านมานั้นนะคะ ต้นเนี้ย ลูกเออเม็ดเล็กนะคะ เนื้อเยอะตำอร่อยค่ะ ยังไม่เอาไปชิมแล้วเมื่อวาน ยังเอาไปทุบๆๆทานกับพริกเกลือแซ่บแซ่บในต้นเนี้ยค่ะ มองเห็นไหม ดกเหมือนกัน คุณ เก็บไปดองก็ได้นะคะ แช่อิ่มก็น่าจะได้เหมือนกันค่ะ เหมือนมะยมแช่อิ่มนะคะ พี่น้องค่ะ อ่ะป๊าป๊าพันมิลาเบลฝรั่งทานอยู่ค่ะ ขายในห้างก็ โลละร้อยกว่าบาทอยู่นะคะ พันมิลาเบล พันหอมหอมสีส้มนะคะ อันนั้นพันนั้นแพง เคยเก็บไปฝากลูกค้าที่ตลาดอยู่ อุ้ย ดกแท้เนาะ มึงดู แง่กันออกพี่น้องค่ะ เบียดกันออก กิ่งเนี้ยยังไม่ไม่เก็บหรอกค่ะ สวย ไว้อย่างนี้แหละ ยังไม่จะไปเก็บกิ่งอื่นแทน
Ouais, ta mère était comme ça, Maï.
ฮะกิ่งนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ดกมาก ดามทำสวน ปลูกผักปลูกมะเขือเทศเห็นไหมคะ ไหนล่ะ นี่มาดาม นี่ ต้นนี้ไม่ค่อยดกแต่กรอบเนื้อเยอะ นี่กรอบเนื้อเยอะต้นเนี้ยค่ะ สุกละ อืม หวาน แมงไต่ไอ้บุญ เถิง
Les fourmis qui m'attaquent.
<laughs>
Elles montent sur moi. Après, ça, ça rentre. Hein.
แมงไต่ไอ้บุญเถิงค่ะ หล่นคืองามแท้ มิลาเบแน่นอนเลยเนี่ย พันเนี้ยหอม ถ้าเป็นบ้านเราก็ มะม่วงป่าพุทรา โอ้ยงามงามงามลูกนี้เพิ่งหล่นใหม่ๆค่ะ คงไม่โดนอะไรเนาะ เช็ดเช็ดก่อน อืม มาแล้วค่ะ เก็บมาเท่านี้ก่อนนะคะ เก็บมาเยอะเดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ จริงๆไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ ไม่มีฝุ่นฝนตกทุกวันค่ะ กาลิน กาลิน น้ำใส่ดอกไม้ โตะสิบพังบ่ นี่ค่ะเมื่อวัน แบบนี้นะ อืม อืม เออเมล็ดก็เอาออกง่าย เห็นไหม ยังไม่ไม่เอาเมล็ดออกนะ ถ้าเอาเมล็ดออกแล้วชิ้นเขาจะแตกดูไม่สวยงามดูไม่น่ารับประทานค่ะ ทำแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยคายเม็ดทิ้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ พริกเกลือใส่ลงไป ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ อืม อืม แซ่บโอ้ยน่าอร่อยไหมคะ ใครไม่อยากรับประทานกับยายไหมให้รู้ไปค่ะ อุ้ยเออตกใจหมด คำแรก สองลูกพร้อมกัน อืม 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 บางลูกก็มีเมล็ด บางลูกก็ไม่ได้แกะออก โทษค่ะ อืม โทษค่ะพี่น้องค่ะ อืม สุดยอดแซ่บคักแซ่บเนี่ย เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะไปหาซื้อมะม่วงดอง มะม่วงดิบหรือว่ามะดันดองมาทานนะคะ เปรี้ยวปากเหมือนยายไหมใช่ไหม อืม อืม ลูกพรุนมีหลายพันธุ์นะคะ ลูกพรุนที่อบแห้งที่ขายอยู่บ้านเราที่ว่า เอ่อดำๆที่ว่าออกสีดำๆนะคะพี่น้องคะอันนั้นก็คือ ลูกพรุน เอ่อออกสีม่วงๆพี่น้องคะลูกพรุนสีม่วงนะคะแห้งที่ขายอยู่ที่บ้านเรานะคะพี่น้องคะ อืม อืม เปรี้ยวแต่อร่อย แซ่บแซ่บถ้าทานไม่หมดนะเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ค่ะปิดฝานะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วันก็จะกลายเป็น ลูกพรุนดองไปเลยค่ะก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะคะน้องคะ ยังไม่จะเล่าให้ฟังนี่ยังไม่ไปเจาะเลือดมานะคะคือปกติเนี่ย ยายไหมน่ะจะไปหาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะไปตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะคะเพราะว่าด้วยความที่ เอ่อยายไหมขายของที่ตลาดนะคะก็อยู่กับน้ำมันค่ะจริงๆเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำมันตลอดนะคะก็มีทอดแล้วก็มาขายของมั่งอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องขาคือสลับกันไปสลับกันมานะคะ ตอนแรกๆที่ยายไหมทำของขายนะคะยายไหมก็ไม่ได้เกิดอาการแบบ อยากไปตรวจบ่อยขนาดนั้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่ยายไหมเห็นคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์หลายๆท่านนะคะเขียนมาว่าอยู่ใกล้น้ำมันระวังปอดหายนะอยู่ใกล้น้ำมันระวังมะเร็งปอดนะเขียนมานู่นนี่นั่นค่ะพี่น้องคะยายไหมก็รู้สึก ก็เป็นตาย้านแท้เนาะบัดที่เนี่ยอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะยายไหมก็เริ่มรู้สึกกลัวรู้สึกหวั่นไหวค่ะ ก็เลยช่วงหลังๆมานี้ก็เลยไปหาคุณหมอบ่อย ก็คือไปไปหาคุณหมอเพื่อที่จะให้คุณหมอเขียนใบ ไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะคะ คุณหมอก็จะดุใช่ไหมค่ะดุประมาณว่า โอ๊ย มันบ่เป็นหยังดอก เจ้าสิไปย่านอีหยังแค่ไปขายของวันเสาร์ละครั้งเอง แล้วก็น้ำมันคุณก็สะอาดดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ คือมันไม่ได้เป็นอะไร คุณอย่าไปกังวลมากอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะคุณหมอก็จะพูดประมาณนี้ทุกครั้งนะคะ แต่ยายไหมก็พยายามบอกว่า ไม่เป็นไรกับคุณหมอ อันเขียนใบให้ดิฉันเถอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ยค่ะอยากไปตรวจดูเพื่อความสบายใจเนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ความคิดของคุณหมอนะคะ พี่น้องค่ะก็คือคุณหมอไม่อยากให้เราไปเอ็กซเรย์บ่อย เพราะว่ามันจะเกิดเอ่อคุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดมะเร็งได้จากการ จากรังสีของการเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยค่ะ มันอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องคะแล้วก็คุณหมอก็ บอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทอดของเหมือนกับยายไหมอย่างเงี้ย คนก็เป็นมะเร็งปอดกันหมดแล้วสิอะไรเงี้ยค่ะ พี่น้องคะคุณหมอก็พูดประมาณนั้นนะคะคุณหมอสองคนนะคะ พูดเหมือนกันเลยนะคะบางครั้งก็ไปตรวจสองปีครั้ง บางครั้งก็ไปตรวจ ปีละครั้งนะคะ แต่ทุกครั้งคือ จะโดนคุณหมอดุทุกครั้งค่ะพี่น้องคะทีนี้ยายไหมก็ไม่เห็นข่าวที่ว่าดาราไปตรวจเจอมะเร็งปอดนะคะ พี่น้องคะเอ่อไปตรวจเจอด้วย ที ซี scan นะคะ ทีนี้เนี่ยยายไหมก็อุ๊ย เราไปตรวจเอ็กซเรย์แล้วยายไหมก็ไปอ่านใน Google นะคะว่าการไปตรวจเอ็กซเรย์เนี่ยก็คือมันมองได้ไม่ชัด มองได้ไม่เห็นเท่ากับ การไปตรวจ ที ซี scan เนี้ยค่ะพี่น้องคะยายไหมก็เลยโอ๊ยทำไงอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มกังวลอีกแล้วค่ะ เริ่มไปเห็นข่าวอะไรก็เริ่มแบบวิตกกังวลอีกแล้วนะคะ กลับไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอคะเนี่ยฉันไปฉันไปตรวจเอ็กซเรย์มานะคะ มันมันมันมองไม่ค่อยชัดมัวมัวมันมองไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยค่ะ ให้ฉันเปลี่ยนเป็น ที ซี scan ได้ไหมเงี้ยค่ะพี่น้องคะคุณหมอก็ด่ายายไหมใหญ่เลยค่ะพี่น้องคะไม่เชิงด่าหรอกค่ะคือประมาณว่าบ้าอะไรเงี้ยค่ะว่าเอาอีกแล้ว คุณจะไปตรวจอีกแล้ว ครั้งที่แล้วคุณก็ไปตอนสิ้นปี ไปตรวจเอ็กซเรย์ตอนนี้คุณจะเอา ที ซี scan เหรอคุณรู้ไหมว่า ที ซี scan น่ะมันการตรวจ ที ซี scan น่ะเขาจะต้องเอ่อฉีดสีเข้าในร่างกายใช่ไหมคะ นั่นแหละตัวนั่นแหละมันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวกว่าที่คุณน่ะ ไปทอดของขายที่ตลาดอีกนะยายก็บอกอ๋ออ๋อค่ะโอเคค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอไม่แนะนำให้ยายไหมไปตรวจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปตรวจได้แต่นานๆค่ะ คือคุณหมอก็เป็นลูกค้าของยายไหมนะคะ เป็นลูกค้า มาซื้อปอเปี๊ยะไปทานบ่อยอยู่ค่ะ คุณหมอก็เห็นว่ายายไหมทำงานอะไรยังไงนะคะ แต่ด้วยความที่ยายไหมไอค่ะ ไอในช่วงเช้านะคะ ก็ไปเห็นคลิปที่ดาราเขาก็ไอด้วย แล้วก็คันคอไออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โอ๊ยเรา ทำไมเราไอเหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องคะที่ตลาดน่ะเห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่ ๆ เป็นแบบเออเขียวๆที่ตลาดนะคะเขาจะมีขุยขาวๆคนที่มาตลาดพ่อค้าแม่ค้าเขาจะไอเขาจะคันคอยายไหมก็เช่นกันค่ะ ก็จะ ตอนที่ขายของน่ะ ไม่ค่อยไอเท่าไหร่ แต่พอเก็บของกลับบ้านนะคะ เก็บของกลับบ้านเนี่ยคือขุยขาวๆเขาจะมาหล่นที่ร่มของเราเยอะค่ะ เวลาเราหุบเนี่ยฟุบเนี่ยค่ะเขาเราก็ หายสูดดมเข้าไปนะคะ แล้วก็เนี่ยก็รู้สึกคันคอไอ้บุญเถิงที่ว่าไปช่วยยายไหมเก็บของกลับบ้าน ตอนนั้นอ่ะแกก็ไอเหมือนกันค่ะ แกก็ไอก็จามเหมือนกันนะคะ แต่ยายไหมรู้สึกว่าเราจะไอเกือบทุกเช้าเลย หรือว่าเราเราแพ้อะไรเงี้ยค่ะพี่น้องคะหรือว่าเราเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคิดไปนะคะ ว่าตอนขายของเราจะใส่หน้ากากขายไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเขาจะคิดว่าเราป่วยค่ะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะไม่ใส่หน้ากากกันใส่เฉพาะคนที่ป่วยนะคะ ถ้าเกิดยายไหมไปใส่หน้ากากลูกค้าคงไม่เข้าร้านค่ะ ทีนี้ยายไหมก็เลยมาลองใส่หน้ากากดูนะคะ ตอนเก็บของกลับบ้านนะคะเพราะรู้สึกว่าหลังจากนั้นมายายไหมไม่ไอเลยค่ะ ก็เลยโอ้น่าจะเป็นไอ้ที่ขุยขาวๆนะคะ ที่มาจากร่มของเราตอนเก็บของกลับบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ยายไหมไอหรือว่าแพ้กว่าไอ้บุญเถิงนะคะน้องคะก็โอเคไม่มีอะไรแบบผิดปกติค่ะยายไหมขาดแค่อย่างเดียววิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ขาดพวกพวกเนื้อแดงนะคะ พวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงว่าช่วงหลังๆไม่ได้ยายไหมอยากจะลดเนื้อสัตว์ลงนะคะ พี่น้องคะทานน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะยายไหมก็จะไปตรวจอีกครั้งหนึ่งประมาณสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณหมอจะให้ตรวจแบบ ที ซี scan หรือว่าเอ็กซเรย์นะคะ ปกติคุณหมอจะให้ตรวจเอ็กซเรย์ค่ะ แต่ละครั้งกว่าจะให้ตรวจคุณหมอว่าก่อนนะคะ